สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวแบงค์คือเก่านะครับสิพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับผมกินกับยอดยูคานะครับ สวัสดีครับผมกสิมาเก็บยอดยูคานะครับไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนะฮะ สิมาเบิ่งกันรสชาติมันเป็นยังไงนะครับยอดยูคากับก๋วยเตี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ สูตรเด็ดเลยครับผมสิเป็นยังไงมาซิมกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับมาเบิ่งกัน เฮ้ย นี่ยอดยูคาอ่อนๆแซ่บๆนะครับเดี๋ยว เอาใบแก่ๆมันออกก่อนครับพี่น้อง นี่มา ก๋วยเตี๋ยวก็ เป็นน้ำตกเนื้อนะครับน้ำตกเนื้อเดี๋ยวมากินกัน โอ้ฮ้อน หอมครับพี่น้อง ใบยูคาแซ่บๆแซ่บๆน้ำกัน มาเด้อมาเด้อ เส้นมันอยากสิกัดบ่ขาดนะครับจักหน่อย มันติดกัน หอมครับหอมใบยูคากินใบยูคาหอมหอมคิวๆ อยากสิแกเนี่ย หาหยอดอ่อนๆบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวหา เดี๋ยวผม บีแนวอ่อนๆกัน มันแท่งข้อครับ ถ้ากินแก่ๆมันอันนี้หาอ่อนได้ซ้ำนี่แหละครับ มา มันแก่แล้วก็เป็นแมงน้ำแน่จักหน่อย เดี๋ยวหาเลือกตัวที่มันอ่อนๆนี่ครับ อ่อนๆแสบๆมา นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ลูกชิ้นกัน ยอดยูคาผู้ใดบ่เคยกินลองไปกินเบิ่งนะครับแซ่บๆมา ครับ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา ห่วยมันลงไป หาหยอดอ่อนๆบ่ได้ครับ กินตัวแกนไปก่อน กินออกดังเบิดเลยครับ ได้การได้การ แซ่บครับพี่น้องถ้ามันใบอ่อนมันสิแซ่บอยู่ นี่ เหลือแต่ใบแก่ๆนะครับใบอ่อนเบิดล่ะก็คือสิได้กินซ้ำนี่แหละ เอามาต่วยหอมใส่พร้อม ต้นหอม อย่าด่ามาเด้อครับพี่น้อง อยากกินนะครับอยากลองกินเบิงเห็นเขากินเลยอยากลองกินเบิงเนี่ยกินกับหัว กระเทียมดอง ก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นมากเลยครับ จาก เดี๋ยวไปซื้ออยู่ข้างลาดอ้อยครับ แซ่บเด้อ ขึ้นดังเลยครับ กินหอมเหมือนกัน โหระพา กินผักมีประโยชน์ครับ เดี๋ยวใส่ ลืมมาละ โอ้ รถแล่นผ่านหลายครับหมดเลย สดน้ำ มะระขมๆครับ ขมปีดขมปีดเลยครับ นี่ก็ต้นหอมแซ่บเพื่อน เอาการเพื่อน ได้เรื่องได้เรื่อง เกาหลีเขาก็กินจังซี่แหละครับผม คนเกาหลีเนาะ <laughs> หัวไชเท้าหวานๆ โอ้กินไปกินมาก็แซ่บแซ่บอยู่ตัวนี้เบิด ตีขึ้นมาได้ดังครับ ยอดยูคากับ หอม รสชาตินี่แยกกันบ่ออกเลยครับ มา เดี๋ยวคำสุดท้าย โอ้เกณฑ์แตกเหงื่อไหล กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การที่คลิปต่อไปนำกันนะครับ ที่กินไปก็ อยากสิลองเบิ่งนะครับเห็น ซ่องบาวนูเล่ากินนะครับ เป็นตาแสบมาลองกินกะมันกับพ่อกินได้ครับ อย่าให้คนอื่นเขาตัวเฮาได้นะครับ ลองกินเบิ่งนะครับอย่าไปกินหลายนะครับแต่กินหลายมันอาจสิบ่ดีต่อสุขภาพนะครับก็มากินให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดกับรสชาติก็พอกินได้นะครับก็ สุดท้ายนี้แล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย